โอ้ ว้าว โถเอ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูเปิ้ลประถม10กันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกชนิดและหน้าที่ของคำอุทานได้ 2. วิเคราะห์คำอุทานและการใช้คำอุทานแต่งประโยคได้ 3. กระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมการเรียนรู้
สำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องชนิดของคำ ชนิดของคำเรียนเรื่องอะไรเรื่องคำอุทาน นักเรียนรู้ไหมคะ ความหมายของคำอุทานคืออะไร
คำอุทาน คือคำที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงแตกต่างจากเสียงของคำธรรมดา เพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด คำอุทานมักปรากฏอยู่หน้าประโยค ในการเขียนนิยมใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับหลังคำอุทานนั้นๆค่ะ
ก่อนอื่นคุณครูจะพานักเรียนไปพบกับชนิดของคำอุทานว่าคำอุทานมีทั้งหมด 10 ชนิดด้วยกันค่ะ เราไปพบกันเลย
ข้อที่ 1 ก็จะมีแสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว เช่น แน่ ข้อ 2 คำอุทานที่แสดงความตกใจ เช่น ว้าย โอ้ ตายจริง ช่วยด้วย คุณพระช่วย ตัวอย่างนะคะ ว้าย คนตกน้ำ ข้อ 3 เป็นคำอุทานแสดงความเสียดาย ผิดหวัง สงสาร เช่น โถ โถ อนิจจัง พุทโธ โถเอ้ย ตัวอย่างนะคะ โถ น่าสงสารนกเปียกฝนจังเลย ข้อ 4 เป็นคำอุทานที่แสดงความไม่พอใจ โกรธเคืองนั่นเองค่ะ เช่น หมี อุเม ชิชะ ดูดู ตัวอย่างนะคะ ใครมาหยิบรองเท้าของฉันเนี่ย ข้อ 5 คำอุทานที่แสดงความประหลาดใจ เช่น ฮะ ฮะ เอ๊ะ โอ้โห ตัวอย่างค่ะ โอ้โห เสื้อขาวสะอาดจังเลย ข้อ 6 เป็นคำอุทานที่แสดงความเข้าใจหรือรับรู้นั่นเองค่ะ เช่น อืม อ๋อ ตัวอย่างนะคะ อ๋อ เราเข้าใจแล้ว ข้อ 7 คำอุทานที่แสดงความเจ็บปวด เช่น โอ๊ย โอ๊ย เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ โอ๊ย เจ็บจังเลย ข้อ 8 คำอุทานที่แสดงความโล่งใจ เช่น ฮ่า เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ฮ่า ดีใจจังเลย สอบเสร็จแล้ว ข้อ 9 คำอุทานที่แสดงความดีใจ เรามาดูกันเลยว่ามีคำไหนบ้าง เช่น ชัยโย เฮ้ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ชัยโย เราวิ่งชนะแล้ว ข้อ 10 คำอุทานที่แสดงความท้อใจเบื่อหน่าย เช่นคำว่า ฮ่า เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ฮ่า รถติดอีกแล้ว
เฮ้ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนเข้าใจมากน้อยเพียงไรคะเรื่องคำอุทาน ฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะคำอุทานก็คือคำที่แสดงความรู้สึกของผู้พูดทำให้ผู้ฟังเข้าใจผู้พูดชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทำข้อสอบ 3 ข้อด้วยกัน ไปกันเลย ยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนทำข้อสอบได้ไหมคะ ข้อสอบยากไหมเอ่ย คุณครูหวังว่านักเรียนทำข้อสอบเต็มหมดทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลานักเรียนไปเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ